สวัสดีค่ะ ดิฉันกุสุมาอินสมพันธ์เป็นผู้ก่อตั้งวิสาหกิจชุมชนดารุณิบาดะ หรือท่องเที่ยวกำปงในดงปรือเป็นท่องเที่ยวเชิงเกษตร จะมีการอนุรักษ์คลองฐานก็จะมีฟาร์มแพะสวนมะพร้าว แล้วก็วิ่งเรือชมคลอง แล้วก็อีกฐานหนึ่งเป็นฐานที่ตัดชุดฮิญาบที่ชาวมุสลิมเขาใส่กัน ส่วน วิสาหกิจชุมชนดารุณิบาดะนี่จะเป็น แปรรูปด้านการเกษตร ซึ่งเราจะใช้วัตถุดิบของ คนในพื้นที่ทั้งหมดของคนในชุมชนค่ะ ผลิตภัณฑ์เด่นๆของกลุ่มเรานะคะ ก็จะเป็นโลชั่นนมแพะแล้วก็สบู่นมแพะ ซึ่งโลชั่นนมแพะและสบู่นมแพะเนี่ยเราจะมีส่วนผสมของน้ำมันฮาปตุซาดะซึ่งตัวนี้จะเป็นตัวฆ่าเชื้อแบคทีเรีย แล้วเราจะมีส่วนผสมของนมแพะสดๆ ซึ่งนมแพะสดๆเนี่ยถ้าเราลองใช้เนี่ย ผิวของเราเนี่ย จะนุ่มแล้วก็จะขาวผิวเราจะใสแบบธรรมชาติค่ะ สำหรับตัวนี้นะคะจะเป็นปลาบูดูสดนะคะ เราจะใช้ปลานิลและปลายี่สกทำนะคะ แล้วในเนี้ยจะมีส่วนผสมจะมีรสชาติอยู่แล้ว ซึ่งเราสามารถเอาไปทอดก็ได้ หรือเอาไปหล่นก็ได้นะคะ สำหรับตัวนี้จะเป็นปลาบูดู ทรงเครื่องสมุนไพรจะมีรสชาติเหมือนกันนะคะ แล้วที่เด่นของเขาคือเขาจะไม่ใส่สารกันเสียและไม่มีผงชูรส จะอยู่ได้1 เดือน สามารถเปิดทานกับข้าวร้อนๆเลยได้นะคะ อร่อยมากค่ะ สำหรับตัวนี้จะเป็น เนื้อแพะนะคะ เนื้อแพะนี้เราจะผสมกับเครื่องเทศ เราทอดก็ได้ หรือเอาไปแกงเลยได้เลยนะคะ ตัวนี้จะเป็นของเราก็จะมีเนื้อโคขุนนะคะ จะเป็นมีเนื้อทั้งเนื้อแดดเดียว แล้วก็จะเป็นเนื้อสวรรค์ของเราก็สามารถเปิดแล้วก็ทอดได้เลยค่ะ รสชาติอร่อยไม่เหมือนใครนะคะ ท่านใดที่สนใจสินค้าของกลุ่มเรานะคะ สามารถ สั่งซื้อได้ที่เพจวิสาหกิจชุมชนดารุณิบาดะหรือโทร ID Line 086-9368299 หรือท่านใดสะดวกสามารถเข้ามาซื้อที่กลุ่มได้นะคะ อยู่ในซอยพุทธบูชา 36 สะพานรางตัน แขวงเขตทุ่งครุกรุงเทพค่ะ ช่วงวิกฤตโควิดนะคะ ก็ ทำให้กลุ่มมีผลกระทบ ไม่สามารถที่จะ จำหน่ายสินค้าได้ แล้วก็ไม่สามารถที่จะเปิดการท่องเที่ยวเชิงเกษตรได้ค่ะ สุดท้ายนี้ต้องขอบคุณธนาคารออมสินที่เพิ่มช่องทาง โฆษณาประชาสัมพันธ์ให้กับกลุ่ม แล้วก็มีการส่งเสริม พัฒนาผลิตภัณฑ์และ ปรับปรุงโครงสร้างของการท่องเที่ยวเชิงเกษตรให้กับกลุ่มเราขอบคุณมากค่ะ
ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อสังคม